ค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาเบิ่งแปลงของคุณปิยมพรเด้อ เพิ่นเฮ็ดแบบมีรายได้ทุกเดือนค่ะ อันนี้เพิ่นก็เพาะกล้าเอง คืออันเบี้ยมะพริก เพิ่นก็สิปลูกผักก็ใส่กับ มันต้องอย่างน้อยที่หนึ่งคือว่าปลูกสองอย่างนะคะ อย่างน้อยสองอย่าง อย่างเฮาปลูกผักกาดขาวก็ใส่มะพริกก็ได้ หรือใส่อันมะละกอจั่งบ่ได้เสียเวลาว่าซั่น อันนี้มะพริกเพิ่นก็สิได้ปลูก แต่ปลูกเป็นรุ่นเลยค่ะ จักมะพริกหยังเลยไปถามเพิ่นเด้อ อันนี้ระบบน้ำเพิ่น ระบบน้ำเพิ่นก็เป็นแบบนี้ นี่เป็นมีหัวสปริงเกอร์อยู่ข้างปลาย เพิ่นก็ได้หดไปหดเลยนี่ เวลาเปิดน้ำมาแล้วเพิ่นก็หดแบบนี้นะคะ เป็นหัวสปริงเกอร์เด้อ นี่สปริงเกอร์น้อยๆ มาหกหัว ระบบน้ำเพิ่นก็เปิดวาล์วน้ำประปานะคะ อันนี้เพิ่นก็เตรียมแปลงปูฟาง อันนี้เด้อ เพิ่นไว้เฮ็ดไว้ เมื่อวานนี้เพิ่นก็มาหดน้ำไว้ เมื่อแลงวานนี้ หดน้ำเพื่อสิให้ได้ปูฟางอะค่ะ มื้อนี้ก็มาปูฟาง สิไปถามเพิ่นก่อนเนาะ ว่าเพิ่นสิปลูกหยัง ปูน ค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้ปูฟางไว้เฮ็ดหยังหึ ปลูกหยังเนี่ย
อีบิด
ปลูกผักอีบิด หรือผักกาดเขียวปีเนาะ เอาใส่หยัง ใส่มะพริกติ
ใส่มะกอ
โอ้ ใส่มะละกอ เป็นหยังจั่งใส่มะละกอ ปลูกพร้อมกันจั่งบ่ได้รักษาโดนติ หรือจั่งใด
ได้สองเด้ง
ได้สองเด้ง ได้สองอย่างค่ะ คือผักอีบิดนี่ประมาณ 40 วัน 45 วันบ่ได้ตัดอ่ะ
35 ถึง 40
35 ถึง 40 วัน เพราะว่าเพิ่นใส่เบี้ยบง เบี้ยธาตุค่ะ เพิ่นก็เฮ็ดเป็นรุ่นเป็นรุ่นไว้เด้อ เดี๋ยวสิหาไปเบิ่ง เพิ่นสิได้รายได้ เพิ่นสิมี 6 เดือน <laughs> บ่มีขาด อันนี้ อันทางฝั่งนี้เฮ็ดหยังเนี่ย
ตุ้งใบ
ตุ้งใบได้จักมื้อแล้วหึ
วันที่ 1 นี่ก็ได้เดือนกว่า
วันที่ 1 ได้เดือน จักมื้อได้ตัด ได้เก็บ
เดือน 5 มื้อ
เดือน 5 มื้อ โอ้ อันนี้ก็อีกประมาณ 10 มื้อก็ได้เก็บแล้ววะเนี่ยเงินนะ ค่ะ มีระบบน้ำเพิ่นก็วางสปริงเกอร์ไว้ แล้วแปลงหุ่นเดที่ยิงน้ำอยู่หุ่นเด
นี่นะ ไอ้ลงนี่นะ
โอ้ ลงพร้อมกันเลยมั้ง ไปเบิ่งกัน ค่ะ อันนี้ก็เป็นระบบน้ำเพิ่นเด้อ เพิ่นก็สิปูฟางเสร็จแล้วเพิ่นก็สิหดน้ำ มื้ออื่นก็สิเอาเบี้ยผักอีบิดหรืออันผักกาดเขียวปีนะคะ มาปลูก แล้วก็พอปลูกผักเขียวปีเสร็จแล้วเพิ่นก็สิปลูกอันมะละกอ มาเบิ่งเด้อค่ะ ที่เพิ่นปลูกไว้แล้ว นี่แปลงนี้ แปลงนี้ก็ของเพิ่นค่ะ เพิ่นเฮ็ดไว้เป็นรุ่น รุ่นละไร่ 2 ไร่นี่แหละ แต่เพิ่นก็บ่ค่อยได้เพาะกล้าเองหรอกค่ะ เบิ่งเด้อ นี่ผักอีบิด ผักเขียวปีค่ะ เพิ่นก็ปลูกมะละกอใส่ มะละกอเพิ่นก็สั่งมา นี่เด้อเบี้ยมะละกอ อันนี้ผัก นี่ผักอันอีบิด ผักเขียวปี นี่มะละกอ มะละกอนี่ โอ้ สามต้น สี่ต้นพุ้นนะคะ แล้วจึงค่อยมาเลือกเพศเอา เวลามันเป็นหมากแล้วเรียกดอก ก็จะเอาดอกกระเทยไว้ มันจั่งดกว่าซั่น เพิ่นเฮ็ดดีจังค่ะ ก่อนปูฟางนี่เพิ่นก็ฉีดยาคุมก่อนเด้อ เพื่อบ่ให้หญ้าขึ้น อันนี้ก็ประมาณ 40 วัน 40 ถึง 45 วันเพิ่นก็ได้ตัด แล้วก็มะละกอก็ใหญ่พอดี เพิ่นว่าได้ดีอยู่ค่ะ มะละกอเพิ่นปลูกรุ่นใหญ่ของเพิ่นมีอยู่ 3 ไร่ ก็ได้งวดละตันกว่า 2 ตัน ประมาณครึ่งเดือน 15 วัน 10 ถึง 15 วันก็มาได้เก็บ เป็นมะละกอส้มตำนะคะ แขกนวล อันเฮ็ดแบบนี้นะคะ คือเฮ็ดเป็นรุ่นไว้ เพิ่นก็สิได้มีรายได้ มีรายได้อันตลอด มันก็ปลูกผักอายุสั้นไว้เนาะ แล้วก็ส่วนเพิ่นก็สิใส่มะละกอไว้แด่ ใส่มะพริกไว้แด่ มะพริกก็เก็บเป็นเดือนค่ะ ก็มีรายได้หมุนเวียนตลอด ค่ะ นี่ก็มะละกอเพิ่นเด้อเนี่ย เพิ่นไว้เฮ็ดไว้ 3 ไร่ พอรุ่นนี้เบิด รุ่นน้อยเพิ่นก็ปลูกแซมไว้แล้วค่ะ นี่เป็นระบบน้ำเพิ่นเด้อ ใช้ซับเมอร์ค่ะ แล้วก็เป็นไฟฟ้า แล้วพื้น อันนี้เห็นมะละกอนี่เห็นปลูกใส่ผัก นี่เป็นผักกาดขาวค่ะ ผักอีลุย นี่มะละกอ นี่ผักกาดขาว นี่ปลูกประมาณได้ พอใส่ปุ๋ยครั้งแรกแล้วค่ะนี่ มันปลูกไว้ได้ 10 มื้อละ 10 มื้อก็ใส่ปุ๋ยครั้งแรก แล้วก็อีก 20 วันก็จะใส่อีกครั้งหนึ่ง ปุ๋ยทีแรกนี่เพิ่นก็ใส่แบบเป็นยูเรียหรือว่าสูตร 30-00 เลยค่ะ ส่วนครั้งที่สองเพิ่นก็ใส่ปุ๋ยหมัก ปุ๋ยสูตร ที่เป็นสูตรเสมอก็ได้ ค่ะ ให้เฮ็ดทางหล่มเฮ็ดแบบนี้เด้อ คือบ่ได้เสียเวลาค่ะ ปลูกอย่างน้อยสองอย่างในแปลงเดียวกัน เพื่อรักษารุ่นแบบเป็นผักอายุสั้นเสร็จแล้วก็เหลือที่เป็นต้น เป็นเก็บระยะยาวได้ค่ะ ค่ะ มื้อนี้ก็พอส่ำนี้เด้อค่ะ มักก็กดติดตามไว้เด้อ สิถ่ายทอดวิถีชีวิตอันปลูกผักทางหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ว่าเฮ็ดแบบใดกัน ค่ะ ขอบคุณค่ะ